ท่าเรือภาณุรังสีหรือท่าน้ำภาณุรังสี อยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชนตลาดน้อย กรมเจ้าท่าได้พัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางน้ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ รอบเกาะรัตนโกสินทร์และเป็นบริเวณพักผ่อนชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าเรือภาณุรังสีอยู่ใกล้กับพิพิธตลาดน้อย พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของตลาดน้อยที่บูรณะจากโรงกลึงเก่าในชุมชน ภูมิทัศน์โดยรอบมีทัศนียภาพสวยงาม ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ จึงเป็นพื้นที่สีเขียวย่านใจกลางเมืองริมแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อเนื่องมาจากเยาวราช ย่านเศรษฐกิจสำคัญที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของกรุงเทพมหานคร เป็นอีกหนึ่งอู่อารยธรรม สะท้อนการตั้งถิ่นฐานในยุคเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ช่วงนี้พักกันครู่